วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับว่าทํายังไงถึงจะมีสุขภาพดีได้นะครับ,รบก็เริ่มต้นจากอาหารเสริมตัวแรกนะครับชื่อว่า BBB อยากทราบว่าทําไมคุณโอกต้องกินตัว BBB ครับคือผมมีปัญหาเรื่องไขมันในช่องท้องเยอะท,ทั้งที่เป็นคนที่ไม่ได้อ้วนดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยไม่ได้อ้วนเลยแต่ไปวัดผลตรวจมาเนี่ยไขยมันในช่องท้องก่อนก่อนนั้นเนี้ยเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วมีสูงกว่า25เปอร์เซ็นต์ดือดาดูไม่ออกเลยนะครับใช่คือมันจะไปเกาะตามรอบเอวเป็นห่วงยาง แต่อยู่ข้างในและเป็นไขมันที่เอาออกยากที่สุดแล้วก็เป็นสาเหตุของสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นความหวานไอเบาหวานความดันโรคหัวใจคือมันจะต่อเนื่องกันไปหมดเลยครับ<อ>และที่สำคัญคือมันทาให้เป็นโรคขออัเกเสดด้วยเพราะเราออกกำลังกายเนี่ยมันคือยิ่งเหนื่อยเร็วครับผมคือตอนน,น,นี้ออกกําลังกายต่อเนื่องมาตลอดแต่ไม่ลงเลยแต่ไม่ลงเลยทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมาบ้างก็ไม่ลง S <S ปรากฏว่าไขามันตัวนี้คือมันมันเอาออกยากที่สุดออกยากมากใช่ครับนะครับอันตรายที่สุดด้วยอแต่พอมากินตัว BBB ตัวนี้กับได้ผลลัพธ์ที่ดีใช่ครับนะครับเพราะว่า BBB นี่คืออะไรครับลองอธิบาย BBB มันย่อมาจากคอนเซปต์ของเขาก็คือ block burn แล้วก็ดิวมันช่วยในการควบคุมน้ําหนักได้อย่างไม่น่าเชื่อครับอย่างตัวบล็อกเนี่ยเขาบล็อกแป้งน้ําตาลแล้วก็ไขมัน โดยปกติยี่ห้ออื่นทั่วไปที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีแค่บล็อกแป้งกับไขมันเท่านั้นเองแต่น้ำตาลอะไรที่เป็นของหวานน้ำหวานที่เรากินกันเนี่ยมันบล็อกไม่ได้แต่ตัวนี้บล็อกได้หมดเลย<อ>ส่วนเบิร์เนี่ยก็คือมันเข้าไปเบรนไขมันเก่าที่สะสมในตัวเราเนี่ยหแหละกาจัดให้ออกไปด้วยส่วนบิ้วซึ่งยี่ห้ออื่นเขาก็ไม่มีเหมือนกันแต่บิวเนี่ยมันก็คือช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทน<อ>แล้วก็ช่วยซ่อมแซมระบกกบประผาน ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม,มสาเหตุที่จาเป็นเราต้องสร้างกล้มเนื้อขึ้นมาเนี่ยกล้างเนื้อมันก็เหมือนเสมือนเตาเผาพลังงานยิ่งมีกล้างเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีเตาเผาพลังงานเยอะขึ้นเท่านั้นนั่นแหละครับแสดงว่าเจ้าตัว BB B b บบตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่เหมือนช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยใช่ครับนะครับเพราะนั้นมันก็จะจะได้ผลลัพธ์กว่าดีกว่าการการกินยาประเภทอื่นคือ b บ b บ,บีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซึ่งไม่ใช่ยาแล้วมีออยรับรองและ ที่สำคัญก็คือมันปลอดภัยไม่มีโยโย่เอฟเฟกแน่นอนนะครับเพราะที่ผมทานดูเนี่ยมันช่วยลดความอยากอาหารของเราได้ด้วยมผมถ้ลองหยุดกินไปบางช่วงผมก็มีความรู้สึกว่า,วามันจะมีโยโย่เอฟเฟกมีอาการมึนงงอะไรทั้งสิ้นครับับงั้นก็แสดงว่า BBB ก็เหมาะสำหรับคนท,ทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีใช่ครับ,รบแล้วก็ต้องการให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายทำงานดีขึ้นใช่นะครับ ที่สำคัญก็คือมันสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ด้วยดูจากผลตรวจของผมได้ครับชัดเจนเพียงแค่หนึ่งเดือนอเห็นความแตกต่างเยอะมากครับอ๋อน่าสนใจมากครับครับแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัว BBB ตัวนี้สามารถติดต่อได้ติดต่อทางไหนได้ครับุณสามารถติดต่อไปยังคนที่ส่งลิงก์ตัวนี้ครับให้กับคุณดูได้เลยและคุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้ด้วยครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับอืม